ทุกคน เบิ่งอันนี้ มะเขือ ที่เก็บมาจากสวนเมื่อตะกี้ เต็มเลยทุกคนเบิ่ง เห็นปะ เต็มเลย อุ้ยอุ้ยหล่น กินนำก็บ่ทันทุกคน มันหลายแฮงน่ะ แจ่ว เอามาจากเมืองไทยแช่ตู้เย็นไว้ กินได้อยู่เด้ สดๆ เลย บ่ได้ล้าง เพราะว่าบ่มีสารใดๆ เนาะ ปลูกไม่ได้ใส่ยาอะไรทั้งนั้นเนาะ คุยแจ่ว ทำได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ เข้ากัน ทอดปลาทูอยู่ เสียงดัง เจ้าเบิ่ง แจ่ว เห็ด เจ้า หลายแฮง อยู่เทิงต้นยังบักหลายเลย มันดก ปลูกประมาณแปดเก้าต้นเนี่ยแหละ กายกินนะ เพิ่นว่าปลูกเอาความสุขว่าซั่น ปลูกเอาม่วน ตอนนี้เริ่มบ่ม่วนแล้ว กินบ่ทัน บักถั่วก็เต็มตู้เย็นอยู่ ฮักสิเอาไปให้ผู้ใด เบิ่ง บักถั่ว ไอ้จอน อย่าเฮ็ด ไอ้จอนเอง เบิ่ง กินนำก็บ่ทันแล้วทุกคน มันเริ่มสิบ่ม่วนแล้วได๋ พลิกปลาทูบัดหนึ่งก่อน บักทูสิไหม้ เริ่มบ่ม่วนแล้วได๋ มันหลาย ฝรั่งกินบ่เป็นดอก กินหลายๆ ก็ย้านไออยู่ทุกคน แต่ว่าข่อยมักมากเด้ เบิ่ง อ่อนๆ อยู่เบิ่ง คุยก่อน โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ กรอบ เก็บมาเลย คุย หวานกรอบอร่อย สดจากสวนเนาะ ซื้อเขาแพงแพงเด้ ซ้ำมะนำเหี่ยว ตอนนี้บ่อึดกินดอก มันเป็นหน้าฮ้อน คันเบิดหนาว มันตุยทุกคน มันบ่ทน มันบ่ทน คุยคำก่อน เจ้า อ่อนมาก อ่อน เนี่ย ถึงต้นกะหลายเด้ ครับ ความสุขของคนอยู่ใกล้บ้านก็มีประมาณนี้แหละทุกคน ปลูกผักแล้วผักมันได้กิน โอ๊ย ทั้งกินทั้งแซ่บ หยุดไม่ได้แล้ว กรอบ อร่อย